ไปอ่ะ
เปิด
ยาวยาว มันยังไม่แห้งอยู่
สวัสดีครับทุกคน
เดี๋ยวสั่งมา
วันนี้เราจะทำอาหารตอน
มึงอย่าทำเลยนะไข่ เอาเมงเต๊ะเครื่องมึง
กี่โมงครับ <laughs> อย่าเพิ่ง กี่โมงครับเราทำอาหารกี่โมงครับ
ตอน 5:30ครับ เป็นอาหารรายการเด็ดครับผม ไม่อยู่ด้วยกันครัวขยะ
ข้อมึง
กองบอลเหล็กร้อนมอง
ครัวขยะ
เชฟนายครับเชฟนายครับคุณกำลังจะทำอะไรกินครับกลัวขยะ
ผัดมาม่าไงไฟ ข่อยไม่ ข่อยไม่ เฮ้ยนายอย่าไปอุ่นอัวมันในให้มันแห้ง
มีฟ้าคนหลาย
เราจะทำอะไรครับ
เราทำผัดมาม่าใส่ผงแกง ครับ
เฮ้ยเก่งกะลีดิ
วะเก่งกันดีเด็ก
แล้วผัดแบบให้รสชาติมันเข้มข้นมาก
มึงโดนมั้
ขึ้นครับทุกคน
มึงหัดไหม
ด้วยการ
มาฟิล์ม
เฮ้ยแม่
โอ้
กะลีบับ
ผมบอกแล้วผงกะหรี่ครับ
กะลี กะลีจริงๆด้วย
No.
นี่คุณไหนเนี่ย
นี่ครับ
นี่มันแห้งแล้วมันแห้งแล้ว
ก็เป็นการทำผัดมาม่า ของซิปไนท์
เอาบ่ไหวแล้ว
น้ำมันใส่แม่งนี่นะ
เอากูยักเลย
มาม่าใส่น้ำมัน
น้ำมันใส่กูในห้องกูไม่ไหว
นี่มึงเป็นใครครับอันนี้มึงเป็นใครครับ
ไม่อยู่เลย
เครื่องปรุงมาใส่กูเดี๋ยว
มาหามา
เก็บเครื่องปรุงใส่แม่งไปเลย
กูอยากกินดอก
ครับเอาอะไรครับคุณฟิล์ม
อย่าลืมค่อยบอกใส่ใครอีกแน่
เอาเลยวะใส่เลยวะ
เออต๊อก
ใส่เลยวะ
คุณฟิล์มครับทำอะไรครับคุณฟิล์มครับ
แล้วก็จะปอกไข่ใส่นะครับ ไข่นี่ปอกนอกก่อนซัว
ฮะ
เอามึงลงมาลง
ไข่นี่ปอกนอก ใส่จานแล้วก็ค่อยปอกใส่แล้วคนกิน
ใช่ ล้าง
ขยะที่อะไรไม่ปอก
เนี่ย
อะไรไม่ไหวไหม มันเวกู เดี๋ยวยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน
แม่งอลังการเนี่ย
เดี๋ยววะปลุกกันปลุกกัน เรียกบ้านมือกู
ไม่งรีไฟกันเลย
นี่ครับอันนี้ปรุงอยู่เหรอครับเชฟครับ
ใส่เลือดใส่เลือดใส่เลือด
เชฟครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับเชฟ
ปรุงปรุงแม่งบาดมือกูอีดอก
นี่จานครับผม
ก็ละใครเหี้ยไปเลย
โอ้ไปลิ้น ระเบิดเหมือนนี้นะแต่
เชฟเบคครับเราจะ กินยังไงครับ
ไหนน้ำมันเจียวใส่ปะโอ้
ดูประคุด เอาไปเลยเหี้ยอีกนะ แม่งบาดมือกูใส่เลือด
เมื่อกี้เชฟไนท์โยนเครื่องปรุงมาทำไมครับ
ถ้าใส่แบบนี้มันก็จะ
เชฟไนท์ครับคุณโยนเครื่องปรุงมาทำไมครับ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยของ
สีเห็ดเลี้ยนสีเห็ดกินนี่กูทอกขึ้นลงนี่
เป็นดาวบุบได้ปะ
เอาไว้หืนเอาใส่มี
โอ้ชักช้าจริง
ไอ้ขอดูกู
มึงเอาใส่มันก็ลื่นดิบอกกันนี่ มีมันบอกไม่ลื่น
คุณฟิล์มครับ
มันเป็นน้ำมันมันก็ลื่นนะสิ
หมดไหมครับคุณว่าจะกินหมดไหมครับคุณฟิล์มครับ
ผมว่ากินหมดครับ
หมดเลยเหรอครับ
หมดไปเหี้ยอะไรควาย
ไม่ใช่มีดปอกมะพร้าวมันปอก
<laughs> มึงคิดซะไหนวะเนี่ย
ปอกยังโง่เลย
บักหาย ปั่นระยะเข้าเมียงเห็ดซักซ่าอยู่
นี่ครับ
เอาแล้วนะครับเชฟไปครับตอนนี้
ใส่ไปแล้วครับเครื่องปรุงครับ
ลงไปแล้วนะครับแซ่บ
แสบครับคุณเป็นอะไรถึงแสบครับโอ
โดนแผลกู้
นี่ครับผมมีดบาดมือใช่ไหมครับ เอาปักสัน
มีดบาดมือครับพี่น้อง ทุกหยดมีค่า
โอ้ยมือเปื้อนหมดปะนะ
เอาละ มึงใส่น้ำมันมันได้บ่
หายคุณฟิล์มนะครับ
ใส่น้ำมันมันนี่มี
นี่นะ
ใส่เรือกูนะ
โอ้โหใจเย็น
อ๋อเจ็บ
ค้านหุ่นบน
ปลาแซ่บจัง ไอ้เต้จะมีฮับไปแท้วะ
เออฮอตถูกมันบอกกัน
มีแต่อันนี้ก็
เอาแล้วใครเนี่ยก็บ่ใส่
ใส่ข้างนอกสดเลยกินไหม
สดเยี่ยเลยล่ะ
บ้านมึงพากินไข่ดิบบ่
เอาว่ากูบ้านกูก็กินแบบนี้
พวก
มันแซ่บเนอะ
เอาอันอื่นมาใส่ได้หืนมันก็ใส่เน้นเดียวเลยเอาไหน
มันยังไม่หมด
ใจเย็น
ว่ายังไงครับตอนนี้เรากำลังจะกินแล้วเหรอครับ
แสบนิ้วมากเลยครับ ดูดิสิครับ ดูมันทำกูสิโอ้ไม่โอ้ มึงดูดิ คนมันหิวมึงรู้จักไหม
เออมึงไม่โยนใส่นะกูเสร็จแล้วเนี่ย มึงโยนใส่มันในเลื่อนเนี่ยเห็นไหม
ระหว่างที่เรากำลังทำอาหารอยู่ครับคุณเตอร์คุณทำอะไรครับ
เรื่องกู
เชฟนายครับทำอะไรครับอ๋อบัก
หาจานไง
เชฟนายครับ
หาจานไง
ซ่อมตกไอ้เหี้ยเชฟ
เหี้ยตะเกียบส้มที่ไหนล่ะ
ทำมาประมาณ10 ปียังไม่เสร็จ
เดี๋ยวให้เชฟชิมก่อน นี่คือส่วนอร่อยที่สุดนะครับน้องๆ
โอ้โห นี่ครับผมเราก็จะตอกใส่ไข่ดิบใส่เลยนะครับคุณฟิล์ม
เอา แม่โอ้ โอ้ แม่ใครเนี่ยเต้
หากแท้ขาด
ฟิล์มกินไอ้บนนะ
กินได้มันเป็นไข่
เจ้าเคยกินป่ะนะ
เคยกินไอ้เหี้ยว่า
ใครหาเจ้ากิน
มา
เดี๋ยวให้เชฟชิมกัน
เชฟชิมนะครับชิมก่อนครับ
พอน้ำไม่สุกกูก็ใส่เปาะใส่ไข่กูก็แดกเลย
เป็นไงครับเป็นไงครับ แซ่บบ่
เลี้ยน
น่าจะกินวันจันทร์เนี่ยเพราะว่าจันทร์จะปุ๊บมันราคาไม่ได้มาเลยว่า
ไหนเป็นสไหน
รสชาติเป็นยังไงชิมหน่อยแป๊บ
ถือว่าปรุงอีกว่าใส่ปรุงใส่พริก
เป็นไงครับเชฟนายครับมองกล้องหน่อยครับเชฟนายครับ
ไม่เค็มว่ะ
เอาเก็บเดสู
เด้อ
เก็บ ไปกินหน้าบ้านเขาไอ้พ่อตัว
มันบ่เค็มวะ
ไอ้พ่อหน้าบ้านเขาไป
เสียแมวนำกันบ่เอาแม่งให้จัดจานเลยวะปลาร้าไหม
ปรุงเพิ่มครับปรุงเพิ่ม
เคียอะไรเนี่ย
พริกใส่พริกอีกพริก
รสดีอยู่ไหนวะ
ใส่พริกอีก
รสดี
ไม่มีช้อนจะแดกได้ไงบ้าน
รสดีอยู่ไหนวะ
หน้าบ้านหน้าบ้าน
รส
จะนี่เนาะ
เดี๋ยวจะเอารสดี บ่มีรสดีมันบ่เซฟผงนัว
คุณเป๊กครับกินเป็นไงบ้างครับอร่อย
กูมีอยู่เก็บใส่ข้าวคั่ว
เดี๋ยวผมชิมก่อน
มึงบอกสองมึงใส่สาม
ชิมดิชิมดิเซฟบ่
พริกเด็ดเลย
เซฟตรงเด็กสำหรับไข่หิมเหม่งของข้าวปลาเนาะ
เมื่อคนนั้นมันอยู่ตรงกองกันก่อนสิ
ไอ้เหี้ยอร่อยเฉย
อ้าวใส่ผิดด้านอีกต้อง
ส้มบันแบบตะเกียบ
ตะเกียบกูเอาผิดอ่ะ
ฟิวคือกูเลยมึง
ไปยังกินดีนะบ้านเขาไป
แล้วก็มันเค็ม
โอเคครับเสร็จแล้วเราไปกินกันเลยใช่ไหมครับ
นะพริกเต้พริกก็ได้
อร่อยไหมครับเชฟไหน พิมพ์แซ่บบ่
ก็ครับ
คุณเป๊กครับเป็นไงครับ เชฟเบาดิ เชฟครับเป็นไงครับเชฟ
อืม